สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้ว วันนี้เอจะชวนเพื่อนๆทำ appetizer ฉลองวันวาเลนไทน์รับเทศกาลวาเลนไทน์กันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาหมักหมูกันก่อนนะคะ เอใช้หมูบดนะคะ แล้วก็เติมผงกระเทียมนะคะ พริกไทยป่น ตามด้วยผงฟูนิดนึงนะคะ แล้วก็แป้งมันค่ะ ซีอิ๊วขาว <laughs> แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันแห้งไปเพื่อนๆสามารถที่จะเติมน้ำได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาเตรียมตัวแผ่นเกี๊ยวค่ะ เอจะใช้แผ่นเกี๊ยวแผ่นวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นฮ่องกงสไตล์นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะ เขาจะเขียนว่าเซี่ยงไฮ้สไตล์ แล้วก็ฮ่องกงสไตล์ค่ะ เลือกแบบฮ่องกงสไตล์นะคะ ตัวแผ่นแป้งเขาจะบางกว่าแบบเซี่ยงไฮ้ค่ะ แผ่นแป้งเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาวางเรียงในลักษณะที่แบบเรียงเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เรียงทั้งหมดห้าแผ่นด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไส้หมูนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ วางลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าใส่เยอะมากๆเนี่ย ตัวเกี๊ยวของเรานะคะ หรือขนมจีบที่เรากำลังจะห่อเนี่ย มันจะใหญ่เกินไปแล้วไส้มันจะล้นค่ะ ดูไม่สวยงามนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไส้ลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อกันค่ะ พอใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับครึ่งแผ่นเกี๊ยวนะคะ ตามภาพเลยค่ะ พับครึ่งแล้วก็กดเขาแบบไม่ต้องกดแน่นมากนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มม้วนได้เลยค่ะ เราจะม้วนเขาไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆจับให้เป็นรูปร่าง รูปทรงตามภาพเลยนะคะ ประคองเขาไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ พอถึงขั้นตอนสุดท้าย พอจะถึงปลายแผ่นเกี๊ยวแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำแตะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาติดกัน แค่นี้เราก็จะได้ขนมจีบรูปดอกกุหลาบสวยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาห่อให้เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ห่อขนมจีบดอกกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำขนมจีบที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไปนึ่งกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทาน้ำมันไปที่ตัวลังถึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวแป้งเกี๊ยวหรือขนมจีบของเราไม่ติดกับลังถึงเวลาที่เรานำออกมานั่นเองค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ พอลังถึงของเราน้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็ใส่ขนมจีบลงไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งจนกระทั่งตัวแผ่นเกี๊ยวแล้วก็หมูเนี่ยสุกเลยนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรากำลังนึ่งตัวขนมจีบของเราอยู่ เดี๋ยวเรามาทำจิ๊กโฉ่วกันค่ะ วิธีทำจิ๊กโฉ่ว ถ้าเพื่อนๆหาซื้อจิ๊กโฉ่วไม่ได้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เราผสมซีอิ๊วขาวนะคะ กับน้ำส้มสายชู ในอัตราส่วนซีอิ๊วขาวสองส่วน น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้จิ๊กโฉ่วแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมจีบของเราก็สุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เห็นไหมคะ ขนมจีบเป็นรูปดอกกุหลาบสวยมากๆ โรยกระเทียมเจียวลงไปข้างหน้านิดนึงนะคะ ฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ อร่อยเต็มคำ เพื่อนๆนะคะ อยากเปลี่ยนไอเดียจากการให้ดอกกุหลาบที่เป็นดอกไม้สดนะคะ มาเป็นดอกกุหลาบที่เป็นอาหารทานได้อร่อยด้วยแบบนี้ ก็ลองทำดูนะคะ เซอร์ไพรส์คุณแฟนที่บ้านดูค่ะ จะบอกว่า appetizer ตัวนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ ดูข้างในสิคะ เนื้อหมูนุ่มเด้งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ถ้ายังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ